กูทำเองหมดเลย นี่คือแหละกฎแห่งกรรมของจริง กูทำเองหมดเลย คุณนะคือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของคุณเองเลย เราเป็นคนเลือกเองทั้งหมด เมื่อคุณตื่นรู้เรื่องนี้คุณจะเข้าใจเลยว่าคุณนะคือพระเจ้าในโลกของตัวคุณเอง คุณคือจักรวาลในตัวของคุณเองทั้งหมดเลย คุณเป็นคน create ไอ้โลกแห่งความฝันโลกแห่งความลวงตาทั้งหมดนี่คุณ create มันเอง และในเมื่อคุณสร้างมันเอง คุณเปลี่ยนมันได้หมดเลย มันไม่มีสิ่งที่เรียกว่ากรรมเก่าเลย เพราะคุณเปลี่ยนมันได้ตลอด ในทุกขณะคุณสามารถเลือกแบบใหม่ เพราะคุณแม่งโคตรจะทรงพลังคนที่ตื่นรู้เยอะๆขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเข้าใจเลยว่า 100% กูทำเอง ไม่มีองค์ประกอบอื่นเลย ถึงแม้คนอื่นเนี่ย คนอื่นจะลบกับเรา คนอื่นจะทำอะไรกับเรา เป็นไปได้ไหมที่เรายังมีความสุขอยู่ เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
เป็นไปได้ไหมที่เราจะไม่สนใจ
ได้
เป็นไปได้ไหมที่เราจะมองไปทางอื่น แล้วเปลี่ยนโฟกัส
ได้ ได้
เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปโทษคนอื่นเลย ไม่ต้องไปโทษสิ่งแวดล้อม ไม่ต้องไปโทษภายนอก เราเป็นคนเลือกเองทั้งหมด เมื่อคุณตื่นรู้เรื่องนี้คุณจะเข้าใจเลยว่าคุณนะคือพระเจ้าในโลกของตัวคุณเอง คุณคือจักรวาลในตัวของคุณเองทั้งหมดเลย คุณเป็นคน create ไอ้โลกแห่งความฝัน โลกแห่งความลวงตาทั้งหมดนี่คุณ create มันเอง และในเมื่อคุณสร้างมันเอง คุณเปลี่ยนมันได้ไหม
ได้
เปลี่ยนมันได้หมดเลยไม่มีสิ่งที่เรียกว่า กรรมเก่าเลย เพราะคุณเปลี่ยนมันได้ตลอด ในทุกขณะคุณสามารถเลือกแบบใหม่ เพราะคุณแม่งโคตรจะทรงพลังอ่ะนุชนี่แม่งโคตรจะปฏิเสธทุกอย่างที่มันจะเอาความรับผิดชอบมาที่ตัวเขา เขาจะบอกว่าอ๋อมันพอดีที่กูล้มเหลว มันเป็นข้อแก้ตัวด้วยไง ที่กูล้มเหลวมันเป็นเพราะกรรมเก่า แต่ถ้าคนเลเวลตื่นรู้คือ กูทำเองหมดเลย นี่คือแหละกฎแห่งกรรมของจริง กูทำเองหมดเลย คุณนะคือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของคุณเองเลย ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน 100% แล้วคุณมี power ที่คุณจะดึงมาจากปัญญาที่ไหนก็ได้อะมันโคตรจะมหัศจรรย์นะโลกนี้ยิ่งคนตื่นรู้เท่าไหร่ก็จะยิ่งเข้าใจว่า เฮ้ย กูเป็นคนสร้างเองนี่หว่า สร้างเองด้วยอะไร คนส่วนใหญ่ก็ไม่นึก ก็นึกลิงก์ไม่ถูกไงว่า อ๋อ การกระทำที่ฉันทำเองมันไม่เห็นลิงก์ได้กับ ผลลัพธ์ที่ได้เลย มันลิงก์กันไม่ได้ มันเชื่อมกันไม่ มันเขายังไม่เห็นเรื่องนี้ แต่จริงๆแล้วคำคือคำนี้ vibration คือคำ vibration แล้ว vibration คือ feeling นั่นเอง คือ feeling หรือความรู้สึกที่คุณส่งออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ2เนี่ยจำไว้เลย ข้อ2คือยิ่งฉันรู้สึกดี ฉันยิ่งเสกของดีได้